ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถ TZM กันนะครับ รถ TZM คันนี้ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน ก็ ขายตามสภาพเลยนะครับ ชุดสีสวยนะฮะ สวยประมาณ 70-80% นะฮะ มีตำหนิการใช้งาน นี่ฮะ สีแตกตรงนี้นะฮะ แล้วก็พวก เนี่ยฮะ อกมันจะมีรอยการใช้งานอยู่ สีโครงทำมาแล้วนะฮะ ไม่สวยนะฮะ เนี่ยจุดสี นี้ปิดท้ายตอนได้มามันไม่มีนะฮะ ผมก็เลย เอาของที่มีที่ร้านจับใส่นะฮะ นี่ฮะ งานชุดสีประมาณนี้ฮะ ติ๊กเกอร์ ก็ 70-80% นะฮะ เงาอยู่นะสี บางไม้แตกนะฮะ มีร้าวอยู่ นะฮะ เห็นหรือเปล่าเนี่ย ก็ขายตามสภาพเลยนะเนี่ยมีร้าว สีโครง ก็เครื่องดีฮะคันนี้ เจ้าของคว้าน เปลี่ยนลูกฟิตใหม่นะฮะ เสื้อปอกแล้วนะฮะ อัตราเร่งดีฮะ สตาร์ทติดง่าย ก็วิ่งดีมาก ผมไปลองวิ่งดูใกล้ๆก็รถก็ ขี่ดีอยู่ครับ ตัวสวิตช์ตรงนี้มันไม่มีนะฮะ ไม่มีมา ก็ระบบไฟครบนะฮะ ผมก็ได้มีการเช็คเบื้องต้นก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ครับเนี่ยเสียงวาล์วทำงาน วาล์วปิดเปิดปกตินะฮะ มีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ แล้วก็มี เปลี่ยนชุดซ่อมวาล์ว เปลี่ยน มูเล่วาล์ว มูเล่วาล์วมันไม่มีมาให้นะฮะ แล้วก็ใส่ดึงวาล์ว2เส้น เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊ม2ทีนะฮะ มันเยิ้ม เปลี่ยนซีลเกียร์ ซีลคันสตาร์ท แล้วก็ประเก็นคอท่อนะฮะ ก็ถอดมาล้างแล้วไม่เห็นมันเยิ้มฮะ ก็เลยจับเปลี่ยน หมดฮะ พวกนี้มันราคาไม่แพงก็เลยจับเปลี่ยนไปมันจะได้ไม่เยิ้มนะฮะ ครับ ก็ที่เช็คไปเบื้องต้นก็ประมาณนี้ฮะ ที่เหลือก็ขายตามสภาพ แบตเตอรี่ใหม่ฮะ ไฟเกียร์ว่างครับ แต่ดังฮะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้หมดนะฮะ เรามาฟังเสียงเครื่อง ไฟหน้าไฟท้ายใช้ได้หมดนะฮะ เครื่องนิ่มฮะ เครื่องนิ่มๆไม่มีดังนะมีเสียงเฟืองขับนิดๆฮะ ถือว่าเครื่องเงียบ ใช้ได้เลย คาบูเดิมนะคาบูเดิม คาบู TZM เดิม เดินเบานิ่งฮะตามคลิปเลย ปลายท่อยังสวยอยู่นะฮะ เบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้นะฮะ ก็ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วก็เอาไปเก็บเพิ่มหรือจะเอาไปปั้นใหม่ก็ได้ฮะแล้วแต่ สะดวกของลูกค้า นะ เพิ่งสตาร์ทนะไม่ได้วอร์มเครื่องเลย รอเครื่องมันร้อนสักครู่ สวยฮะทรงได้อยู่ฮะ ยางหน้าหลังใหม่เลยนะยางหน้าหลังใหม่ ซีลโช้คหน้าไม่มีรั่วนะฮะ รู้สึกว่าล้อหลังจะมีดุ้งนิดนึงนะ ยางใหม่ น่าจะฝั่งนี้นะ นี่ฮะมีดุ้งหนึ่งจุด ฝั่งรอบตัดกันหน่อย ใช้ได้ฮะเดี๋ยวรออีกสักรอบนะ <laughs> บิดติดมืออยู่ฮะ เนี่ยคาบูเดิมเดินเบานิ่งมากเลย ก็ตามสภาพเลยนะครับขายตามสภาพเลย เอกสารชุดโอนครบภาษีขาดเกินคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะฮะ 14,500 บาท รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะฮะในเมืองจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้าเลย สนใจก็โทรมาเบอร์ 0849086343 นะฮะผมจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างครับสนใจก็กดเข้ามาดูในเพจได้นะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ